นี่ได้แล้วจ้าอาหารวันนี้นะคะ นี่ อาหารวันนี้ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆเข้าสวนช่วงเย็นเย็นห้าโมงกว่า ยายจะมาขุดตัวนี้ ขุดออกละจะไป แช่แข็งไว้แต่วันนี้คงไม่เสร็จหรอกเพราะว่า มันเย็นแล้วแต่ว่าจะขุดได้เท่าไหร่ก็เอาพอดีพี่หมื่นเขาจะกินตัวนี้ด้วยก็ขุดไปเรื่อยๆนะคะ ขุดออกแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาทำความสะอาดกัน นี่อากาศตอนหกโมงเพื่อนๆดูเอา <laughs> แต่ไม่ไม่ร้อนเด้อพรุ่งนี้ยายจะไปงานแต่ง งานแต่งในหมู่บ้านนี่แหละ เห็นแต่อย่างนี้ขยะเยอะ ลอกเอาแต่ต้นมัน เดี๋ยวยายเขาลอกก่อนเอาไปทำกับข้าวไม่รู้ ทำกับข้าวกินก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ หกโมงแล้ว เอาไปคั้นส้มผักก็ได้นะเนี่ย โอ้โหแดด เดี๋ยว เดี๋ยว ไปทำกับข้าวก่อนได้มาใหม่ ทำให้พี่เมินเสร็จก่อนดูดิดูดิต้น โอ้โห ใหญ่มาก ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยขุดขุดถมถมทิ้งไว้เลย โอ้โหเพื่อนๆดูสิ โอ้โห แบกกลับบ้านเลย สวยมาก บางคนเขาก็ไม่กินผักเหมือนแฟนยายแฟนยายกินผักเก่ง แฟนยายกินผักเก่งมาก <laughs> เหมือนเหมือนมาลัย มาลัยปลูกแต่ผักไทย ผักฝรั่งไม่ค่อยปลูก เพราะแฟนเขาไม่ค่อยกินเนาะ ยายเหรอลองปลูกแต่ผักไทยเหรอ โดนพี่หมื่นถามหาแล้ว เห็นอย่างนี้อยากกินขนมจีนเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเอาน้ำยา น้ำยาที่แช่แข็งไว้ออกมาก่อน แต่พรุ่งนี้ยังไม่กินหรอกพรุ่งนี้จะไปงานแต่ง อุ้ยเพื่อนๆดู มันสวยมากดูดิ สวย อร่อยด้วยหวาน นี่ดูเพื่อนๆ โอ้ยสวยมากเลย แค่นี้ก็เอาอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดู โอ้ยต้นใหญ่ๆก็มีนะคะ ต้นใหญ่ มันไม่สูงนี่ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ใหญ่มาก ปีที่แล้วยาย กำลังขุดอย่างนี้มีเพื่อนฝรั่งมาก็ให้เพื่อนฝรั่งไป แบ่งให้เพื่อนฝรั่งทุกปีเลย แต่เพื่อนที่ยายเคยให้ปีนี้เขาไปเที่ยวกันหมด ให้เพื่อนๆเอ้ยดูสิดูสิดูสิ ไปไปทำกับข้าวไปเก็บไข่ก่อนทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แดดยังอยู่อีกแดดยังอยู่อีกเยอะ ไปเดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อน มีอยู่ตัวหนึ่งไม่ไข่เพื่อนๆนี่สามวันละ มีอยู่ตัวหนึ่งไม่ไข่ ไม่รู้เป็นอะไรไข่อยู่แต่ว่า เปลือกบางบางมันก็แตก นี่ได้แล้วจ้าอาหารวันนี้นะคะนี่ อาหารวันนี้ ปะ ไข่ดาว ผัด หอมญี่ปุ่นนะคะวันนี้ เพื่อน ผัดน้ำมันหอยสลบสลบอร่อย หวานผัดแล้วไม่ฉุนนะคะถ้ากินสดจะฉุนเหมือนหอมใหญ่ กินง่ายมากเลย ยายก็นี่ไส้อั่วเหลือ อุ่นแล้วก็ข้าวแล้วก็จะแจ่วบองกับตัวนี้ แค่นั้นแหละ แจ่วบองที่เราผัดเนาะเนี่ย กินง่ายยามเร่งรีบเอาแค่นี้พอจบ กินข้าวเสร็จแล้วไปทำงานต่อ กินข้าวเสร็จแล้ว ล้างถ้วยล้างจานทำนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง สงสัย ไม่ได้ลงแล้วแหละสวนเดี๋ยวจะรดน้ำผักนิดหน่อย ก็พอแล้ว ที่ออกมานี่ไม่ใช่อะไรหรอกจะมาเอาไก่เข้าบ้านแต่ก็รดน้ำผักหน่อย